กลายเป็นกระแสข่าวใหญ่ของเกาหลีใต้นะคะ เพราะว่าพระเอกคนคนดังคังดงวอนค่ะ ซึ่งถูกขนานนามจากบรรดาแฟนคลับสาวๆว่าหล่อแล้วก็มีฝีมือดีจนเป็นหนึ่งในสี่สมบัติชาติเกาหลี กลับถูกสื่อเปิดโปงค่ะว่าคุณตาทวดของเขาที่ชื่ออีจองมัน เป็นนักธุรกิจที่ภักดีกับญี่ปุ่นในสมัยที่เกาหลีเป็นอาณานิคม แถมยังมีชื่อบันทึกในหนังสือประวัติศาสตร์ชินิวอินมองซาจอนนะคะ หรือว่าสารานุกรมผู้สมคบคิดญี่ปุ่นด้วย เป็นผลให้ทางต้นสังกัดอย่าง วาย จี Entertainment นะคะ ต้องออกมาปิดข่าวทุกวิถีทางค่ะ มีการให้เว็บไซต์ต้นทางเนี่ยลบข่าวออกจากระบบด้วย แต่เรื่องนี้ก็ทำให้โดนรุมวิจารณ์จากชาวเน็ตแดนกิมจินะคะ ว่าเป็นการจงใจปกปิดความจริง จนทางต้นสังกัดต้องออกมาแก้ตัวว่าที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อรักษาชื่อเสียงของคังดงวอนค่ะ บาดแผล ที่เคยตกเป็นอาณานิคม
Step in mending our relations between the two Asian nations,
ของญี่ปุ่นเป็นเรื่องอ่อนไหวมากในเกาหลีใต้นะคะ
but not everyone is supportive of the deal.
เพราะ ว่ามีชาวเกาหลีส่วนหนึ่งค่ะ แปรพักไปเข้ากับ ญี่ปุ่นซึ่งพอหลัง
The reason many are upset, and that includes surviving more than diplomatic cover for Japan.
สงครามก็มี ฐานะร่ำรวยผิดปกติซึ่งก็แทบไม่เคยมีการดำเนิน คดีกับคนเหล่านี้
There is money coming directly from the Japanese government, but it's not in the form of legal reparations.
อย่างถูกต้อง ก็ทำให้ ชาวเกาหลีส่วนหนึ่งยังคงโกรธ แค้นจนถึงทุกวันนี้นะคะ แต่ว่าก็ โชคดีค่ะที่ในกรณีของคังดงวอนเนี่ยบรรดาแฟนคลับเข้าใจนะว่าเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็น
If it were, Japan would be admitting that their actions
แต่ว่าก็ต้องการคำอธิบายจากปากพระเอกคนดังค่ะซึ่งในที่สุดนะคะ เขาก็เขียนจดหมายออกมาขอโทษประชาชนชาวเกาหลีที่ไม่รีบออกมาอธิบายถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ขอโทษกับการไม่ศึกษาประวัติศาสตร์ พร้อมกับลงท้ายด้วยนะคะว่าตอนนี้เขาได้รับรู้ถึงอดีตที่น่าอับอายของคุณตาทวดแล้วค่ะ